เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแนนนะครับ คุณแนนเนี่ยเขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละครับผม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว ชีวิตของคุณแนนก็วนลูปอยู่กับการทำงานซ้ำๆเดิมทุกวันนะครับ แกก็ดำเนินชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตของแกก็มาพบกับเรื่องราวที่แกจะไม่ลืมอีกต่อไปเลย หลังจากนี้นะครับ วันนั้นเป็นวันเกิดของคุณแนน แกตื่นเช้าขึ้นมาวันนั้นนะครับ แกก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อนเลย วันนั้นเป็นวันเกิดแกไง ก็หยิบขึ้นมาดูเพื่อที่จะดูว่าใครเข้ามาอวยพรวันเกิดให้แกหรือยัง มันก็จะมีพวกเพื่อนๆที่สนิทกันเนี่ยแหละครับ ที่เขาเข้ามา Happy Birthday อวยพรในวันเกิด ก็จะมีบางคนที่เข้ามาอวยพรให้แก พอแกดูอะไรเสร็จแล้วก็วางโทรศัพท์ลงไป แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอาบท่า แต่งตัวไปทำงาน พอคุณแนนเขาอาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้ว ก็ขับรถออกจากบ้าน เหมือนทุกๆวันเลย รถก็ติด ไฟแดงก็เยอะ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับชาวคนทำงานมากๆเลยนะครับ ตอนที่คุณแนนเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่เนี่ย เสียงมือถือก็ดังขึ้นมา พอหยิบมือถือมาดูก็ปรากฏว่าเป็นเบอร์ของเพื่อน เพื่อนคนนี้เขาเป็นหมอผ่าตัด ชื่อว่าหมอที หมอทีโทรมา เฮ้ย อยู่ๆ วันดีคืนดีโทรมาแฮะ คุณแนนก็แปลกใจ อ่ะ ก็รู้แหละ ในใจลึกๆก็รู้แหละว่าสงสัยจะโทรมาอวยพรวันเกิด แกก็รับสาย ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ หมอทีเนี่ยเขาโทรมา Happy Birthday อวยพรวันเกิดให้กับคุณแนน พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะ หมอทีก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้แนน เย็นเนี้ยเลิกงานน่ะ มาที่บ้านฉันนะ ฉันน่ะจัดงานวันเกิดไว้ให้ อุ๊ย คุณแนนได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจสิ เพื่อนที่ไม่ค่อยจะได้เจอกันหรอก เพราะว่าหมอทีเขาเป็นหมอเนาะ เขาต้องอยู่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ ไม่ได้เจอกันนานละ วันนี้จัดงานวันเกิดให้ตัวเองดีใจเลย แกก็รีบตบปากรับคำแล้ว เดี๋ยวเลิกงานเนี่ยจะไปหาที่บ้านนะ จากนั้นก็ขับรถต่อไป ไปถึงที่ทำงาน พอแกไปถึงที่ทำงาน ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานนั่นแหละ ก็เข้ามาอวยพรวันเกิดให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทมากกว่าคนอื่น ชื่อว่านัทนะครับ คุณนัทเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่า เฮ้ยไอ้แนน แกรู้เรื่องหรือยังที่ ไอ้หมอมัน ชวนไปงานวันเกิดเย็นเนี้ย อ่ะ พอคุณแนนเขาได้ยินอย่างนั้น แกก็ถามเพื่อนไปว่า อ้าวไอ้นัท รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ คุณนัทก็บอกว่ารู้เพราะว่าไอ้หมอเนี่ยมันโทรมาชวนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วไอ้หมอเนี่ย มันก็โทรชวนเพื่อนสนิทตอนสมัยเรียนมหาลัยมาด้วยเนี่ยอีกหลายคนเลยนะ พอคุณแนนได้ยินอย่างนั้นก็สงสัยเฮ้ยใครบ้างอะ คุณนัทก็บอกว่า ก็มี ตัวฉันเองแล้วก็มีไอ้บีม ไอ้นก นั่นแหละ เย็นเนี้ยที่เราจะเจอกัน หลายปีแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันน่ะ พอคุณแนนรู้แบบนั้นก็ดีใจเพราะว่าทั้ง คุณบีมคุณนกก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันในช่วงที่ทุกคนอยู่ในรั้วมหาลัย หลังจากที่เรียนจบกันมาต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานมีครอบครัว นานๆได้เจอกันทีนานๆได้โทรคุยกันทีจะติดต่อจะติดตามข่าวสารกันก็ ใน โลกโซเชียลเท่านั้นเอง อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น ครั้งแรกในรอบปีเลยก็ว่าได้ที่ เหล่าเพื่อนๆที่สนิทจะได้กลับมารวมตัวกันมาเจอกันในงานวันเกิดของคุณแนนคุณแนนก็ดีใจมากๆเลยเฮ้ยมันเหมือนเป็นงานรวมญาติมันเหมือนเป็นงานที่ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเพื่อนกลับมา meeting กันอะไรอย่างเงี้ยโอ้แกก็ ดีใจทั้งวันเลยวันนั้นนะ พอตกเย็นเลิกงานมา คุณแนนก็รีบขับรถกลับบ้านทันที อาบน้ำแต่งตัวสวยเลย กะว่า วันนี้จะต้องเฉิดฉายที่สุด ในงานเลี้ยงละ พอคุณแนนเขาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จหมดละ ก็ขับรถออกจากบ้าน ตอนนั้นรถมันก็ติดอะนะมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร ระหว่างทางที่ขับรถไป เพื่อนแกก็โทรมาก็หมอทีนั่นแหละโทรมาก็ ว่าไงเพื่อนสาว ถึงไหนแล้วทำไมช้าจังเลย คุณแนนก็รีบตอบกลับไปว่า รอก่อนรถมันติดอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอย่าใจร้อนสิ อะไรประมาณนี้แหละก็คุยกันอยู่ไม่กี่คำก็ วางสายกันไปคุณแนนก็รีบขับรถต่อ คุณแนนขับมาไม่นานครับ ก็ขับมาถึง เส้นทางเส้นทางหนึ่งทางที่มันจะมุ่งไปบ้านของหมอที เส้นเนี้ยมันค่อนข้างเปลี่ยว แล้วมีรถสัญจรค่อนข้างน้อยนะครับ คุณแนนก็ขับเข้ามาเรื่อยๆ จนขับมาถึงสามแยกเล็กๆอยู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่ง ขับโผล่ออกมากระทันหัน ขับปาดหน้ารถของแกนั่นแหละ ด้วยความตกใจ คุณแนนก็ เบรก แล้วรถก็หมุนเลย แกตกอกตกใจมากตอนนั้นนะหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่ม คิดว่าตัวเองจะตายซะละ พอแกหันมองรถคัน ต้นเหตุอะไอ้คันที่มันมาปาดหน้ารถแก ก็ปรากฏว่าไม่เห็นละสงสัยว่ารถคันนั้นน่ะคงจะขับหนีไปแล้วแหละ ก็คงไม่มีใครมาอยู่ รอขอโทษรับผิดชอบหรอก ตอนนั้นแกบอกว่าตกใจมากๆหัวใจเนี่ยเต้นตุบตับตุบตับเหมือนจะหลุดออกจากอกเลย แกตั้งสติอยู่พักหนึ่ง จากนั้นแกก็ขับรถต่อ ขับมาได้สักแป๊บหนึ่งก็ ขับมาถึงบ้านของหมอที หน้าบ้านของหมอทีเนี่ย ก็จะมีรถเพื่อนๆนะ จอดอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นแกก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเพื่อนๆอยู่ในบ้านกันหมดละ แกก็เลยจอดรถแล้วก็ไปเคาะประตูบ้าน ปรากฏว่า แกเคาะประตูบ้านเนี่ย ก็ไม่มีคนเปิด จะเรียกยังไงก็ไม่มีคนเปิด เหมือนกับว่า มันไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับอารมณ์นั้นเลย สุดท้ายคุณแนนเขาก็เหมือนกับว่า เห็นถึงความผิดปกติ ก็เลยถือวิสาสะ เปิดประตูเข้าไปก็ปรากฏว่า ประตูมันไม่ได้ล็อก พอเปิดเข้าไปเนี่ย ข้างในบ้าน มันก็จะมี อาหารเครื่องดื่มตกแต่งในธีมวันเกิดของ คุณแนนเขา แสดงว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยเขามีการนั่งดื่มสังสรรค์กันไปก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดแกก็ไม่ทราบได้ ตอนนั้นแกก็มองซ้ายมองขวาดูเอ๊ะ เพื่อนหายไปไหนกันหมด ก็เรียก ตะโกนเรียกนะครับ เรียก ชื่อเพื่อนๆทุกคนน่ะทั้ง หมอทีไอ้นัทไอ้นกไอ้บิว เรียกทุกคนเลย แต่ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาทั้งนั้น ซึ่งมันดูผิดปกติ แต่ในใจส่วนหนึ่งคุณแนนเขาก็ยังคิดว่า เฮ้ย สงสัยเพื่อนๆจะทำเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอารมณ์ประมาณว่า เดี๋ยวก็จะปิดไฟมืด แล้วก็จะมีเค้ก มาอวยพรวันเกิดจุดเทียนมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบรับ จนสักพักหนึ่ง มันมีเสียงอะไรบางอย่าง ดังออกมาจากห้องห้องหนึ่ง ที่มันอยู่ห่างจากตัวแกไม่มาก ด้วยความสงสัยอะ คุณแนนก็เดินไปแล้วก็เอาหูเนี่ยไปแนบกับบานประตูห้อง เพื่อที่จะฟังว่าไอเสียงที่มันตะกุกตะกักมาจากข้างในนั้นน่ะ มันเป็นเสียงอะไร พอแกเงี่ยหูฟังดูดีๆนะ มันเป็นเสียงผู้หญิง ที่ร้องว่าช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย มันเหมือนเป็นเสียงที่แผ่วเบาแล้วก็ เหมือนเขากำลังบาดเจ็บ ซึ่งตอนนั้นแกรู้ในทันทีว่าเฮ้ยเสียงมันคล้ายกับเสียงเพื่อนเราจังเลย แกจึงรีบเปิดประตูบานนั้นเข้าไป พอคุณแนนเขาเปิดประตูเข้าไปเนี่ย เขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น เขาเห็นร่างของคนคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเพื่อนตัวเองนั่นแหละชื่อว่าคุณนก ตัวเนี่ยเปื้อนเลือดหมดเลย แล้วก็ร้องเรียกช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ็บเหลือเกิน แล้วก็คุณนกเนี่ยเขาก็พยายาม คลานเข้ามา เดี๋ยวเขาบาดเจ็บหนักอะ พยายามคลานเข้ามาหาคุณแนน ตะเกียกตะกายเข้ามาเรื่อยๆคุณแนนเห็นอย่างนั้นก็ตกใจ คุณแนนก็รีบถามเลยนกเธอเป็นอะไรเนี่ย ใครทำเธอแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเลือดออกเยอะขนาดนี้ แล้วทุกคนหายไปไหนกันหมด คุณนกเขาก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบามากๆเหมือนคนจะขาดใจตายอ่ะ คุณนกเขาบอกว่า ไอ้หมอทีอ่ะ มันคลั่งอะไรของมันก็ไม่รู้ อยู่ๆมันก็เอามีดเนี่ย มาไล่แทงทุกคนเลย และฉันเนี่ยก็โดนแทงตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงต้องตามฆ่าทุกคนด้วย ตอนนี้มันเหมือนมันขาดสติไปแล้ว ตอนนั้นคุณแนนก็พยายามพยุงตัวของเพื่อนขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะเอาไป ส่งโรงพยาบาลให้ถึงมือหมอ ก็พยุงอยู่อย่างนั้นแต่สุดท้าย คุณนกเขาก็ สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาคุณแนนเลย ทั้งที่คุณแนน ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลย สิ่งที่คุณแนนคิดในตอนนั้นนะครับ คือต้องวิ่งกลับไปที่ประตูบ้าน เพื่อที่จะหนีออกไปแล้วเรียกให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อนๆแต่ทว่า ตอนที่แกวิ่งไปถึงประตูแล้ว ประตูเนี่ยมันถูกล็อกจากข้างนอก เปิดไม่ออก นั่นแปลว่าคุณแนนเนี่ยได้ตกอยู่ใน สภาวะที่หนีไปไหนไม่ได้ถูกขังอยู่ในบ้านนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะครับ เหมือนตกอยู่ในเกมไล่เชือดของฆาตกรละ ในวินาทีนั้นเธอร้องไห้ คุณแนนร้องไห้แบบกลัวสุดชีวิตเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วไม่รู้ว่าจะหนีออกจากที่บ้านหลังนี้ได้ไหม คุณแนนเขาก็วิ่งไปทั่วนะครับเพื่อที่จะหาทางออกหาประตูหาหน้าต่างออกแต่ก็หาไม่เจอ แต่ว่าไปเจอห้องห้องหนึ่งที่มันเหมือนกับว่า แง้มประตูไว้หน่อยนึงอะ แกก็วิ่งเข้าไปในห้องนั้น ห้องนี่มันมืดสนิทเลย แกเข้าไปหลบ อยู่ในห้องนั้น สิ่งนั้น วินาทีนั้นที่แกคิดได้คือต้องโทรศัพท์ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วย พอแกนึกได้อย่างนั้นก็รีบหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอ พอโทรศัพท์แสงจอมันสว่าง หางตาของคุณแนนเนี่ย เหมือนเห็นกับอะไรบางอย่าง แกก็เลยหันไปมอง ไอ้สิ่งที่แกเห็นเนี่ย เป็นร่างไร้วิญญาณ ของเพื่อนแกที่ชื่อว่าบิว เพื่อนสาวของเธอเอง แล้วก็นัด เพื่อนที่ทำงานของแกนั่นแหละ พอแกเห็นเท่านั้นแหละ แกรีบเอามือปิดปากตัวเองเลย เพื่อนเนี่ยนอนตายตาเหลือกทั้งสองคนเลย คือน่าจะโดนแทงตายอ่ะ ดูจากรอยเลือดรอยแผลแล้วนะ และด้วยความกลัว แน่นอนว่าคุณแนนเขาอยู่ในห้องกับศพสองศพไม่ได้หรอก ก็เริ่มที่จะสติแตก วิ่งพรวดออกจากห้องไป พอเปิดประตูห้องไปเท่านั้นแหละ หมอที ยืนอยู่ห่างตัวแกไปไม่มากมือเนี่ยถือมีดเงาวับเลย ไอ้หมอทีคนเนี้ย มันพูดขึ้นมาว่า หนีให้ตายยังไง ก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก มันปิดตายไปแล้ว จากนั้นหมอทีก็ยิ้มและก็หัวเราะ เหมือนคนโรคจิตอะอารมณ์นั้นเลย ตอนนั้นเอง สัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องเอาชีวิตรอด คุณแนนก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน แน่นอนว่าชั้นหนึ่งมันอยู่ไม่ได้ละ มันมีฆาตกรเฝ้าอยู่ วิ่งไปชั้นสองเพื่อที่จะหาทางออกอื่น พอขึ้นไปชั้นสองได้ ก็รีบไปเปิดประตูทุกบาน ปรากฏว่ามันล็อกหมดทุกบานเลย ไม่มีประตูบานไหนเปิดได้ ตอนนั้นแกเริ่มรู้สึกกับตัวเองว่า ความหวังที่จะมีชีวิตรอดกลับออกไปเนี่ย มันลิบหลี่ลงไปเรื่อยๆเลย ในระหว่างที่แกกำลังยืนคิดอะไรไม่ออกอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ๆไฟบ้านทั้งหลังก็ดับพรึบลงไป เหมือนกับว่า คัตเอาท์เนี่ยถูกสับลง แล้วไฟมันดับหมดทั้งหลังเลย นั่นเท่ากับว่า วิสัยทัศน์การมองเห็นมันก็จะแย่ลงไปอีก การที่จะหนีพ้นเงื้อมือของฆาตกรเนี่ย มันก็น้อยลงไปอีก เหมือนตกอยู่ในเกมไล่เชือดของมันแบบสมบูรณ์แบบเลย คุณแนนแขนขาเนี่ยอ่อนแรงไปหมดละตอนนั้นนะครับ คือไม่รู้ว่า จะสู้กับมันได้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนที่เป็นหมอคนนี้ ถึงต้องกลายเป็นแบบนี้ต้องมาไล่ฆ่าเพื่อนทำไม เขาเป็นอะไร เหตุจูงใจมาจากไหน ตอนนั้นคุณแนนคิดไม่ออก ทำได้เพียงวิ่งไปวิ่งมาคลำตามผนังไปเรื่อยๆพยายามที่จะหาทางออก ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะ เหงื่อแตกพลั่กเต็มหน้าไปหมดเลยคุณแนนนะครับหลังเปียกไปหมดเลยมันร้อน สุดท้ายคุณแนนเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ไปหลบที่หลังเสาต้นหนึ่ง ก็พอที่คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะไปแอบหลังเสาต้นนั้นได้ ตอนนั้นแกบอกว่า แกเอามือปิดปากตัวเอง เพราะว่าตัวเองเนี่ยร้องไห้อยู่ เดี๋ยวเสียงสะอื้นเนี่ยมันจะดังออกมาจนฆาตกรมันรู้ตัว และตัวเองจะเป็นอันตราย เชื่อไหมว่าในความเงียบนั้นน่ะ เสียงหัวใจของคุณแนนเนี่ยมันดังตึบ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 ดังออกมา ชัดกว่าเข็มนาฬิกาซะอีก จากนั้นไม่นานครับ มันมีเสียงฝีเท้า เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยเสียงพูด เป็นเสียงของหมอทีฆาตกรนั่นแหละ พูดออกมาว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย ฉันก็ชอบเล่นซ่อนแอบนะ แต่ถ้าฉันหาเธอเจอ เธอไม่รอดแน่ มันเป็นคำพูดที่ ทำให้ผู้ฟังเนี่ยกลัวแบบสุดขีด น้ำเสียงเยือกเย็น แฝงด้วยความอำมหิตอยู่ในนั้น คุณแนนเขารับรู้ได้เลยว่า คงใกล้จะถึงเวลาเต็มทีแล้วที่ตัวเองจะต้อง ตายอยู่ที่นี่ ตอนนั้นเองคุณแนนพยายามคิดภาวนาอยู่ในใจว่า ให้มันเดินผ่านเสาต้นนี้ไปซะ แล้วตัวเธอเองเนี่ย จะได้วิ่งกลับลงไปข้างล่างแล้วไปทุบประตูให้ออกเพื่อที่จะออกไปข้างนอกให้ได้ ตอนนั้น เสียงเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับเสียงมีด ที่มันขูดมาตามผนังคลืด คลืด แกบอกว่าเสียงมันทิ่มเข้าไปในขั้วหัวใจเลย และจังหวะนั้นเองครับ มันเสี้ยววิจริงๆ ไอ้ฆาตกรหรือหมอทีคนนี้ กำลังจะเดินผ่านเสาต้นนี้ไป มันก็จะได้จังหวะที่คุณแนนเขาจะวิ่งลงบันได แต่ปรากฏว่า เสียงโทรศัพท์เจ้ากรรม ของตัวเองเนี่ย มันดังขึ้นมา ทำให้ไอ้ฆาตกรคนนี้มันรู้ตัว พอจังหวะที่มันรู้ตัว มันกระโดดมาขวางหน้าของคุณแนนแล้วก็คว้าหมับเข้ามาที่แขนคุณแนน จับไว้แน่นเลย ต้องบอกว่าคุณแนนดิ้นไปไหนไม่ได้เลยดิ้นก็ไม่หลุดได้แต่ร้องขอชีวิต ร้องไห้อยู่อย่างนั้นน่ะ เพื่อที่จะ ขอชีวิตให้ตัวเองเนี่ยรอด แต่เหมือนกับว่าไอ้ฆาตกรคนนี้ มันไม่ได้ฟังในสิ่งที่เธอร้องขอเลย ตอนนั้น สิ่งที่เธอเห็นนะครับ ไฟในบ้านเนี่ยมันสว่างจ้าขึ้นมาพรึบ เหมือนมีคนสับคัดเอาขึ้น ตอนนั้นสิ่งที่เธอเห็นคือ ไอ้เจ้าฆาตกรมันง้างแขนขึ้นจนสุดแขนเลย กำมีดอยู่ในมือ มีดเนี่ยเล่มยาวเลย แล้วมันก็เหวี่ยงมีดเข้ามาที่ท้องของเธอดังชึบ ตอนนั้นเธอกลับรู้สึกว่า ตัวเองไม่ได้เจ็บเลย คุณแนนรู้สึกว่าไม่ได้เจ็บเลย แล้วไอ้ฆาตกรมันก็ยิ้ม แล้วก็พูดขึ้นมาว่า สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนแนน แล้วมันก็หัวเราะชอบใจ แล้วในวินาทีนั้นเองอ่ะ เพื่อนๆที่ ตายไปแล้วอ่ะ ที่แกเห็นเป็นศพอยู่ในห้องอ่ะ วิ่งกันเข้ามา แล้วก็เข้ามาปลอบใจ แกคือแบบ โอ้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบปลอบใจ ตอนนั้นคุณแนนถึงได้รู้ว่าไอเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ที่ตัวแกเจอมาเนี่ย มันเป็นการเซอร์ไพรส์ของเพื่อนๆ ที่เล่นบทเล่นละครกัน เป็นการฆาตกรรมกัน นั่นแหละแกถึงได้มารู้ว่าเพื่อนๆน่ะแกล้ง โอ้ยทำเอาแกตกอกตกใจ โกรธเพื่อนทุกคนเลยโอ้เล่นแรงกันขนาดนี้ ถ้าหัวใจวายตายไปขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง ถ้าตกบันไดตกอะไรไปขาแข้งขาหักขึ้นมาจะทำยังไง แกก็โกรธแหละแต่ใจนึงก็รู้สึกโล่งใจที่มันไม่ใช่เรื่องจริง โอ้โหมันเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ใจก็ยังเต้นตึบตับตึบตับอยู่อย่างนั้นนะเพราะความกลัว คุณแนนก็รีบถามเลยโอ้แล้วไปเอาเลือดมาจากไหนทำไมเหมือนจริงจังเลยเนี่ย เพื่อนๆก็รีบบอกกันว่าเลือดปลอม เนี่ย รอนานเนี่ยเหนียวตัวไปหมดแล้วกว่าแกจะมาเนี่ย โอ้โห พอพูดคุยอะไรกันเสร็จแล้วแกก็ถามว่าเนี่ยแผนเนี่ยใครเป็นต้นคิดไอ้หมอใช่ไหม หมอทีก็ยิ้ม ยิ้มแบบยิ้มแห้งๆอ่ะเป็นคนคิดเองแหละอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นเลย แกก็เตือนเพื่อนๆว่าไม่เอาแล้วนะคราวหน้าคราวหลังไม่เล่นอะไรแบบนี้นะมันอันตราย หมอทีก็พูดขึ้นมาว่าเอาหน้าครั้งหนึ่งในชีวิตตื่นเต้นดีออก นะ จากนั้นทุกคนก็พากันมานั่งดื่มนั่งกิน นั่งสังสรรค์พูดคุยกันตามภาษาเพื่อนรัก ตามปกติเลย ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ และในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันอยู่ มันก็มีข่าวด่วนออกทางทีวี ในเนื้อข่าวเนี่ย ที่นักข่าวกำลังรายงานนะครับ มันเป็นข่าวอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งไม่ห่างจากบ้านของหมอทีหรือบ้านที่ทุกคนอยู่กันตอนนี้ ไม่ห่างจากตรงนี้มาก เมื่อทุกคนน่ะ เห็นข่าวนี้เฮ้ยมันอยู่ใกล้ตัวก็เลย หันมาตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจดูข่าวนี้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะไร ตอนนั้นในข่าวนักข่าวเขารายงานว่า มีชาวบ้าน พบรถยนต์คันหนึ่ง เสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองตรงสามแยก ซึ่งมันก็คือสามแยกที่คุณแนนเขาขับผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละ ไอ้ตรงที่มันมีรถมาขับปาดหน้าแกนั่นแหละ แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นน่ะ รถคันนั้น ที่กู้ภัยเขากำลัง ดึงขึ้นมาจากคูน้ำมันเป็นรถของหมอที ใช่แล้วหมอทีที่นั่งอยู่กับทุกคนตอนนี้แหละ และไม่นาน ในข่าวก็รายงานว่า ได้พบศพ คนขับ ก็คือชื่อของหมอที แล้วกู้ภัยก็กำลังเอาผ้าขาวห่อร่าง ทุกคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้น ตกใจหมดเลย รีบถอยกลูออกมาจากหมอที แล้วก็ตะโกนกันว่าไอ้ทีมึงอะตายแล้ว ตอนนั้นหมอทีก็ไม่เชื่อว่านี่มันคือเรื่องจริง ตนเองจะตายไปได้ยังไงล่ะ แกก็เถียงกับเพื่อนอะไม่จริงอะจะตายได้ยังไงถ้าตายแล้วจะมายืนอยู่ตรงนี้จะมานั่งอยู่ตรงนี้กับพวกแกได้ยังไงกัน ตอนนั้นคุณนัทคุณนกคุณบิวก็รีบพูดขึ้นมาว่าไอ้ที มึงตายไม่รู้ตัวแน่ๆเลยอ่ะมึงไม่รู้ตัวเองว่ามึงตาย มึงดูในข่าวสิคนตายก็ชื่อมึงรถมึง มึงไปเถอะอย่ามาหลอกมาหลอนพวกกูเลย พวกกูกลัว มึงจำไม่ได้เหรอตอนที่มึงรอไอ้แนนมาที่บ้านเนี่ย มึงขับรถออกไปซื้อของ มึงตายไปแล้วเพื่อนมึงไปเถอะ ตอนนั้นทุกคนถึงขั้นยกมือไหว้เลยนะเพราะกลัวมากๆเลยไอ้สิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือหมอทีไม่ใช่คนนะตอนเนี้ย จากนั้นข่าวในทีวีมันก็รายงานเพิ่มเติมว่า ขณะนี้พบศพ มากกว่า1ศพหรือมีศพอื่นอยู่ด้วยในนั้นเพิ่มมาอีก3ศพ จากนั้น ข่าวมันก็นำเสนอว่า ศพ3ศพเนี้ย มีคุณนัท มีคุณนก และก็มีคุณบิว ทุกคน ที่อยู่ กันตอนนั้นนะ ตกใจกันหมด ที่เห็นร่างของตัวเองเนี่ยอยู่ในข่าว ตอนนั้นคนที่ตกใจที่สุดคือคุณแนน คุณแนนรีบถอยกลูห่างออกมาเลย หลังติดกำแพงเลย คุณแนนรู้ในทันทีว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ตายกันหมดแล้ว และตอนนั้นเองหมอทีก็พูดขึ้นมาว่า กูจำได้แล้ว เหตุการณ์ทั้งหมด กูไม่ได้ตายคนเดียว พวกมึงไปกับกูด้วยตอนที่ออกไปซื้อของตอนที่รอไอแนนมันมาที่บ้าน เราต่างพากันออกไปทุกคน แล้วเราก็พากันไปตาย ตอนนี้เราทุกคนเป็นวิญญาณ ยกเว้น ไอแนนคนเดียวที่เป็นคนตอนนี้ ทุกคนได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้ ตกใจ ตอนนั้นน่ะ คุณแนนทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่เอามือปิดหน้ายกมือไหว้ว่าขอละอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย พวกแกทุกคนตายกันหมดแล้ว อย่ามาหลอกกันเลย เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ พอทุกคนในนั้นเหมือนรู้ตัวเองว่าตายไปแล้วอะ สภาพร่างกายก็เปลี่ยนไป เริ่มมีแผล มีเลือด มีอะไรปรากฏขึ้นมาตามตัว ตามลักษณะศพที่กู้ภัยเขา นำออกมาจากรถเลย เป็นแบบนั้นเลย คุณแนนก็พรั่งพรูคำพูดออกมา ขอบใจนะที่ จัดงานวันเกิดให้ ขอบใจนะที่พาพวกเราทุกคนมาได้เจอกัน ถึงแม้ว่าการเจอกันครั้งเนี้ย เราจะไม่ได้เจอกันในแบบ ที่เรายังเป็นคน แต่ก็ขอบใจ ตอนนั้นเพื่อนๆทุกคนน่ะ เดินตรงเข้ามาหาแก แกก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเดินเข้ามาทำไม คือเขาเป็นวิญญาณกันหมดแล้วนะ แกหลับตาปีเลย แล้วก็ยกมือไหว้ว่าจะทำบุญไปให้ อย่ามาหลอกกันเลย อย่าทำอะไรเลย จนทุกอย่างมันเงียบไป พอคุณแนนเขาลืมตามาก็ปรากฏว่าไม่เห็นใครแล้ว ในบ้านนั้นมีแค่แก อยู่คนเดียว แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ มันตกอยู่ตรงพื้นบนหน้าแก มันเหมือนเป็นการ์ดอวยพรวันเกิด แกก็คว้าขึ้นมา แล้วก็เอามาเปิดอ่าน ข้างในนั้นมันเขียนข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน ขอให้แกมีความสุขมากๆ ในวันเกิดปีนี้ พวกเราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนแกตลอดไป ไม่ว่าเราจะยังอยู่หรือไม่อยู่แล้วก็ตาม พวกเราจะอยู่ข้างๆแกเสมอ หลังจากผ่านเหตุการณ์ช่วงนั้นมา คุณแนนก็ไปร่วมใน พิธีศพของเพื่อนๆทุกคน จนพิธี เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี หลังจากนั้นคุณแนนเขาก็ได้ทำบุญให้กับเพื่อนๆทุกคน ตามที่ คุณแนนได้ลั่นวาจาเอาไว้ ได้สัญญากับเพื่อนๆเอาไว้ และแน่นอนว่า เพื่อนๆทุกคนที่จากไป จากไปเพียงกายเท่านั้น ทุกคนจะยังอยู่ใน ความทรงจำ ของคุณแนนเสมอ ที่ครั้งหนึ่ง เราเคยเป็นเพื่อนรักกัน เติบโตมาด้วยกัน แล้วสักวันหนึ่งเราก็คงจะได้เจอกันอีก